สวัสดีครับบอยครับทีมงานฟอร์ดบานปลายครับบอยอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับรถที่บอยจะนำมารีวิวนะครับก็เป็น Ford Ranger รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะครับเป็นแคปนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเอ่อบอยแต่งอะไรเพิ่มเติมให้ลูกค้าบ้างนะครับ จากด้านหน้านะครับผมบอยเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ มีคำว่า Ford ตัวใหญ่นะครับผม แล้วก็ ด้านหน้าด้านล่างนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะครับปกติตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตัวนี้บอยทำการติดตั้งเพิ่มให้นะครับผม ในส่วนของด้านข้างเองนะครับ ตัวของ คิ้วล้อนะครับเป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับตัวนี้บอยไม่เจาะตัวถังลูกค้าแต่อย่างใดนะครับใช้หมุดยึดเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับยางเป็นยางดันลอปนะครับ ตัวนี้ต้องบอกกันว่า ยางกับล้อชุดนี้นะครับมาจากโรงงานนะครับ ก็มีความแข็งแรงนะครับทนทานแน่นอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับลายสายฟ้านะครับ Ranger นะครับตัวนี้สติ๊กเกอร์ลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะครับ แล้วก็แก้มข้างกระจกมองข้างนะครับมือเปิดนะครับ จะเป็นสีดำจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม ที่ติดตั้งเพิ่มก็จะมีตัวส่วนของเบ้ารองมือเปิดนะครับ ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เอานี้บอยติดตั้งกันสาดเพิ่มเติมนะครับด้านบนก็จะมีราวหลังคานะครับ เพิ่มเติมให้นะครับ บันไดนะครับมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม ในส่วนของด้านข้างด้านหลังนะครับก็จะมี เบ้า กันรอยฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่โรบาเหล็กแขนยาวนะครับของ Outlander นะครับนี่แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับผม มาชมด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟท้ายนะครับตัวนี้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับบอยติดสติ๊กเกอร์คำว่า Ranger ตัวใหญ่ให้นะครับปกติตัว X Plus จะไม่มีนะครับแล้วก็กันชนเหล็กนะครับ ของ Outlander นะครับ หูลากสีแดงนะครับ ตัวนี้ต้องบอกกันว่า จอนะครับจอหน้าเราเปลี่ยนให้นะครับงั้นตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้ให้ให้ด้วยนะครับ บอยพาไปชมนะครับ ในส่วนของตัวแคปนะครับก็จะเปิดได้กว้างนะครับเก้าสิบองศาเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ตัวเบาะแคปนะครับบอยก็มีให้นะครับตัวนี้ มีพนักพิงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะปกตินะครับเบาะนั่งนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้บอยก็ทำการเปลี่ยนนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเดินด้ายสีดำเนาะ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ผ้ายางนะครับก็ปูให้นะครับเป็นแบบผ้ายางลายกระดุมนะครับ เข้ารูปนะครับ ออปชันของรถเองนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะ แต่ไม่มีพับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ไฟ หน้านะครับ เป็นที่เปิดไฟอยู่ตรงนี้นะครับ มีไฟหรี่ไฟใหญ่นะครับ แล้วก็ปรับแสงหน้าปัดนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผม แล้วก็จะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ สามารถโทรรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed ไอ้เกียร์ธรรมดาหก speed นะครับผม จอนะครับที่ไปบอกไปนะครับ คือเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นจอของเอ่อจอ Android นะครับ ตัวนี้ขนาด เก้า นิ้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ เล่น YouTube ฟังเพลงนะครับ เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะครับ ใช้งานอเนกประสงค์มากนะครับ ตัวกราฟิกของหน้าจอเองนะครับ ก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวบอกให้ดูนะครับ นี่ครับผม ก็สามารถใช้งานค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีบอกอุณหภูมินะครับ เวลานะครับ แล้วก็ เล่นแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ส่วนของหน้าปัดนะครับ สวยสวยงามครับ ใช้งานง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ถ้าสนใจรถนะครับ แคปนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ออปชันที่ได้ขนาดนี้นะครับ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามบอยได้นะครับ เบอร์บอยก็ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ sirimongkol นะครับ ถ้ายังไงนะครับ บอยฝาก รถ แคป Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้า สงสัย เรื่องการออกรถนะครับ เรื่องการใช้งานอะไรต่างๆนะครับ โทรสอบถามบอยได้นะครับ ยินดีคำปรึกษานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ